อี พี สอง ตามคำเรียกร้องมาแล้วจ้าหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนมีมูลค่าข้อที่สองคืออะไรรู้ไหมคะ คือเราต้องแบรนด์ตัวเองไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาบอกว่า who you are ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาบอกว่าคุณคือใคร มันไม่ใช่การหาตัวตนเว้ย แต่มันคือการกำหนดคนที่คุณต้องการจะเป็น มันคือการตัดสินใจว่าเธอต้องการเป็นใครจ๊ะบนโลกใบนี้ เมื่อคุณตัดสินใจว่าคุณเป็นใคร who you are มันจะกลายเป็น character ของคุณไปเลยค่ะ มันจะกลายเป็นเหมือนแบบเสน่ห์ที่คุณสามารถเอาไปต่อยอดสร้าง personal branding ของคุณได้เลยนะคะ อย่างครูเนยนะคะ ครูเนยอะรักในอาชีพครูมากๆเลย และครูเนยก็นิยามตัวเองเลยค่ะว่าครูเนยเป็นครู โดยที่ครูเนยเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ แก แกเรียกฉันครูที ฉันไม่ได้จบครูหรอก แต่ฉันอยากเป็นครู แกมาเรียกฉันว่าเป็นครูที no ไม่ค่ะ ครูเนยเรียกตัวเองก่อนเลยค่ะ ครูเนยประกาศสิทธิ์ตัวเองไปล่วงหน้าเลยค่ะว่า ฉันนี่แหละ ครูเนย Passion to Win เห็นไหมคะ ครูเนยสวมมงกุฎให้ตัวเอง ไม่รอให้ใครมาสวมมงกุฎครูเนยนะคะ สิ่งที่ครูเนยทำง่ายมากค่ะ ถ้าเป็นความคิดยุคโบราณโบราณเราก็อาจจะคิดว่า โอเค งั้นเดี๋ยวฉันต้องไปเรียนต่อปอโท เอ่อ คณะครุศาสตร์ เดี๋ยวฉันต้องไปสอบใบเซอร์ เดี๋ยวฉันจะทำนู่นทำนี่ นั่นแหละค่ะ คือคนที่คิดแบบไม่ได้ใช้จินตนาการคิด ใช้แต่แบบ logic thinking เกินอะนึกออกปะคือคิดตาม step โลกใบนี้ อ๋อ มันต้องไปสอบเหรอวะ มันต้องไปให้ใครมากำหนดว่าคุณคู่ควรกับคำว่าครูแบบนี้เหรอคะ แต่ครูเนยไม่เลยค่ะ ครูเนยคิดแบบใช้จินตนาการคิดเลยว่าถ้าฉันอยากเป็นครูฉันทำอะไรได้บ้าง อ๋อ ก็ออกมาสอนสิจ๊ะ เป็นครูก็ต้องสอนให้ความรู้ เป็นครูก็ควรจะเป็นตัวอย่างดีๆให้กับสังคมใช่ไหม ครูเนยเปิดเพจทำคอนเทนต์ ตอนแรกครูเนยใช้ชื่อเพจว่า Passion to Win ค่ะ แต่หลังจากที่ครูเนยอะรู้ว่าตัวเองอยากเป็นใคร รู้ว่ามูลค่าในตัวเองคืออะไร ครูเนยเปลี่ยนชื่อเพจเลยค่ะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเพจซะทีเดียวเนาะ เป็นการเพิ่มชื่อตัวเองเข้าไป โดยใช้คำว่าครูเนย Passion to Win ค่ะ พอเรานิยามตัวเองแบบไหน คนอื่นก็เรียกและให้เกียรติเราแบบนั้นค่ะ เวลาแฟนเพจมาคอมเมนต์หรือมาทักทาย เขาก็จะเรียกครูเนยว่าครูเนย ครูเนยก็จะไม่ทำตัวแย่ๆค่ะ เพราะด้วยความที่ว่าเราเป็นครูเนาะ เราอยากเป็นคนที่ เอ่อ มีพลังงานดีๆ เราอยากเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนที่ได้พบเจอเรา วันนี้คุณเห็นตัวเองเป็นอย่างไร อย่าลืมหาคำนิยามที่เป็น the best version ที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณนะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยแบรนด์ตัวเองหรือนิยามตัวเองเรียบร้อยแล้ว ว่าคุณคือใคร วันนั้นล่ะค่ะ โลกก็จะตอบรับคุณในแบบเดียวกับที่คุณนิยาม ใครอยากไปต่อข้อที่สาม พิมพ์คำว่าไปต่อมาค่ะ